พ่อ เหมือนในตอนนั้น
ไม่ต้องสูง อ่ายืนบนเวที
แม่น้ำมาหาเบล
ไม่เป็นไรน้องอยากเต้นด้วยให้น้องเต้นด้วย
ไม่ได้ ไม่ต้องยืน
ต้าวโอ้นขอเต้นด้วย
ไม่ได้เอาน้องออกไป
เต้นตรงนี้ก็ได้
ไม่ต้องต้องไม่ต้องมาหยับเท
เออไม่อยาก
แยบอีกแล้ว
อยากอยู่ในเวทีอะ
ไม่เตะน้องไม่เตะน้อง
ต้าวโอ้นมันอยากเต้น
ไปนั่งตรงโซฟานั้นเลย แม่ไปนั่งตรงโซฟานั้นไปนั่งตรง
เอาน้องไปนั่งโซฟาค่ะ
อ่ะนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้มานี่มานี่อ่ะ stop ก่อน
ไม่นั่งตรงนู้น แม่ให้นั่ง
เดี๋ยวติดทีนี้เดี๋ยวติด
เหยียบอย่าเหยียบเลยสิ แล้วแป๊บนึงเดี๋ยวพ่ออย่าหยุด หยุด
โอ้
โห โอ้โหเหมือนในเกมเต้นเลย
แล้วคือเบล
โว้กระเบลสู้ๆ
โอ้ โอ้โห โอ้โห
ไม่ได้พ่อ
เขาขอเต้นด้วยขอเต้นด้วย
ไม่ได้เดี๋ยวไปตัดกัน
อย่าตูดไอ้น้อง
ถ้าโอนขอเต้นด้วย
เอาน้องเอาไปได้ไกลได้ไหม
ได้
ไปกิน
โอ้โหดูสเต็ป อื้อหือ โห
โอ้โห
แม่บอกว่าจะได้สู้
กระเบลสู้ๆกระเบลเก่งจังเลย
จะได้สู้
เติมพลัง
กระเบลเต้นสวยจังเลยค่ะ
แล้วจะจบหรือยังพ่อ
จะจบหรือยัง อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง
จะเอาเพลงนี้ให้จบก่อนให้เปลี่ยน
โอเค อ่ะเพลงให้จบ อ้าวจบ
อ่าจบเย
เอาเจนนุ่นโบไหม
้
แม่บอกว่าคืออะไรดูดูแม่ไม่ต้อง
โบล่วงไปแล้ว
กระเบลสู้ๆ
ได้ แม่บอกว่าคืออะไรดูดู
กระเบลสู้
ดูดู
ๆมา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 
อะไรอะหลักคืออะไรดูดูคืออะไรดูดู
กระเบลสู้ๆ ซุปเปอร์
แม่ดูกันแบบไม่ต้องเต้นอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรง
โอเค
แม่บอกว่าจะไปชื่อชื่อ
กระเบลเก่งสู้ๆกระเบลเก่งจังเลย โอ้เต้นลงไปอีก
<laughs> ล่วงไปแล้ว นุ่นโบล่วงไปแล้ว เหลือแต่เบลค่ะ
ขึ้นใหม่แล้วค่ะ
ไม่ต้องเล่น
ทำหน้าอะไรอ่ะ
ไม่ต้องเล่น
<laughs> ทำหน้าอะไร
ลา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 
เห็นไหมก่อนได้ไปบัตรขาแล้ว
ปวดขาแล้ว
โอเคค่ะมีเนื้อแข็งแรงแล้ว
แข็งแรงแล้วไม่ปวดขาแล้วใช่ไหม
ใช่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เล่นกับพ่อค่ะบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์ บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์กดแชร์ขายขายด้วยค่ะบ๊ายบาย